ร่วมกันทุกลมหายใจ จะร้อยใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการถอดสลักข่าวกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะวันนี้รายการถอดสลักข่าวจะชวนท่านผู้ชมมาดูเรื่องของไฟฟ้ากันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของโรงไฟฟ้าชีวมวลค่ะท่านผู้ชมคะเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะประเทศไทยในแต่ละปีเนี่ยมีการเผาทิ้งกันเป็นจำนวนมากสิ่งที่ตามมาคือปัญหามลพิษนะคะโดยเฉพาะที่เราเห็นทางภาคเหนือนะคะถ้าเราสามารถจะรวบรวมเอาเศษวัสดุทางการเกษตรเหล่านั้นมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ท่านผู้ชมว่าจะดีไหมคะได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็ได้แก้ปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเมื่อเร็วๆนี้ค่ะทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเขาร่วมกับพันธมิตรสามองค์กรหลักๆนะคะก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานรวมถึงภาคเอกชนก็คือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขาเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะคะจับมือกันในการพัฒนานะคะผลักดันโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลสำหรับชุมชนนะคะที่จะกระจายไปอยู่ทั่วประเทศโรงไฟฟ้าละหนึ่งเมกะวัตต์ค่ะเป็นการนำงานวิจัยที่มีอยู่นั้นลงไปสู่ชุมชนเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงๆได้หรือเปล่านะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากทางท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะคุณพรชัยรุจิประภาและท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยุงศักดิ์ชาติสิทธิผลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะซึ่งเรื่องนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นอนาคตข้างหน้าที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็จะกลับมาคุยกับทั้งสองท่านค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียดประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
วันนี้ปลูกข้าวแสนจะเปรมปรีเงินสดไม่ต้องมีรูดบัตรได้ รูดได้รูดก่อนบัตรสินเชื่อเกษตรกรธกสรูดได้ ซื้อยาปราบศัตรูพืชซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ข้าวรูดบ่ายรูดเช้าก็รูดได้ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงก็รูดได้ทำบัตรฟรีอย่ารีรอที่ธกสทำได้ทำได้อย่าช้าดี
เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
มาแล้วครับลาครับยิงเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์สุดยอดไปเลยครับ พบกับการแข่งขันฟุตซอล บี เอ็ม เอ แมตช์สุดยอดทีมเยาวชนที่มาร่วมประชันฝีเท้ากว่า ห้าสิบ ทีม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนนี้ ณ ศูนย์กีฬาวชิระเบญจทัศน์และ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน ณ ลานเซ็นทรัลเวิลด์ งานมันๆระดับนี้จัดโดยกรุงเทพมหานคร อย่าพลาดกันนะครับ
วันนี้ปลูกข้าวแสนจะเปรมปรีเงินสดไม่ต้องมีรูดบัตรได้ รูดได้รูดก่อนมาสินเชื่อเกษตรกรธกสรูดได้ ซื้อยาปราบศัตรูพืช ซื้อปุ๋ยซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ข้าวรูดบ่ายรูดเช้าก็รูดได้ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงก็รูดได้ทำบัตรฟรีอย่ารีรอที่ธกสทำได้ทำได้อย่าช้าดี
เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องการผลักดันโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลสำหรับชุมชนนะคะขนาดหนึ่งเมกะวัตต์ที่จะให้กระจายไปทั่วประเทศนะคะด้วยเทคโนโลยี gasification แบบ multi feedstock นะคะเรื่องนี้เป็นอย่างไรเทคโนโลยีนี้จะลงจากหิ้งไปสู่ชุมชนแล้วเป็นจริงนะคะช่วยในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้ากระจายไปทั่วประเทศจริงๆได้หรือไม่เดี๋ยววันนี้เราคุยกับทั้งสองท่านนะคะท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ให้เกียรติกับรายการนะคะท่านปลัดคะเรื่องนี้เนี่ยที่มามาถึงโครงการนี้เนี่ยมียังไงคะ
ก็คือ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยขณะนี้เนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของพลังงาน เพราะฉะนั้นการจัดพลังงานเนี่ย ไม่ว่าปัจจุบันหรือว่าในอนาคตตรงนี้เนี่ยมันจะคงจะต้องทำอย่างรอบคอบนะครับ ก๊าซปัจจุบันเนี่ยเราเราผลิตไฟฟ้านะครับโดยใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นหลักนะครับถึง
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นที่ทราบดีว่าปริมาณสำรองของก๊าซ
อืม
ธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยมันลดลงไปมาก
ค่ะ
คาดว่าน่าจะใช้ได้ประมาณสักแถว สิบห้า ปี นะครับและขณะเดียวกันถ้าหากว่าสามารถเจรจากับเรื่องของกับประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับอาจจะยื่นไปถึง ยี่สิบ ปีนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยอัตราการใช้ขณะนี้เนี่ยนะครับมันจะมันจะทำให้ก๊าซเนี่ยหมดไป
ค่ะ
นะฮะหมดปลดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ หาเชื้อเพลิงต่างๆมาผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องคงจะต้องเก็บทุกรูปแบบ
ค่ะ
นะครับ ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เองเนี่ยครับก็เลยร่วมร่วมกับกระทรวงพลังงานนะฮะในการที่จะคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโดยใช้ เชื้อเพลิงชนิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
แกลบซางข้าวโพดนะครับหรือว่าเป็น หรือว่าเป็นชีวมวลตัวอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นจึงได้คิดว่าน่าจะมี
ค่ะ
คิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
อืมค่ะคือกระจายแหล่งเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องย้ำกับท่านผู้ชมว่าประเทศไทยใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะท่านปลัดคะอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเเดิมเนี่ยเรามีเรามีการคิดค้นในเรื่องของระบบ gasification ในการผลิตไฟฟ้าอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันเป็นลักษณะการใช้เชื้อเพลิงตัวเดียว นะครับอย่างเช่นเราใช้เราใช้แกลบตัวเดียวนะครับหรือว่าใช้
อืม ค่ะ
ซางข้าวโพดตัวเดียวหรือก็ใช้เศษไม้อย่างเดียวนะครับแต่ทีนี้บ้านเราอย่างที่ทราบกันดีว่าพืชเกษตรพวกนี้เนี่ย
อืม
มันจะมีปัญหาในเรื่องของฤดูกาล
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถที่จะใช้แล้วก็หาเชื้อเพลิงได้ตลอดปีเนี่ยหรือว่ามากที่สุดในหนึ่งปีเนี่ย
อืม
มันจะทำให้การมีการเป็นการใช้หรือการผลิตไฟฟ้ามีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ก็คือคำว่า multi feedstock ก็คือ multi คือหลากหลากหลายเชื้อเพลิงใช่ไหมคะเป็นชีวมวลที่หลากหลาย
ใช่ครับใช้ ใช่ใช่ครับอาจจะใช้อาจจะในบางพื้นที่อาจจะมีมีแกลบบางพื้นที่อาจจะมีซางข้าวบางพื้นที่อาจจะมีซางข้าวโพด
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นพวกเศษไม้หรือแม้แต่ภาคเหนือเอง
อืม
นะครับซึ่งมีพวก วัชพืชเยอะพวกไมยราบยักษ์พวกหญ้าอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้
ก็เอามาใช้ได้หมด ค่ะ
ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ค่ะการเซ็น เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้เนี่ยกระทรวงวิทยาศาสตร์เซ็นกับใครบ้างคะ
เออเรามีเซ็นอยู่ทั้งหมดสี่หน่วยนะครับอันแรกก็คือตัวตัวกระทรวงเอง
ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขามีเขามีความรู้ในเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราอาศัยตรงเขาเนี่ยขณะเดียวกันคือไม่ใช่อาศัยโน้ตฮาวอย่างเดียวนะฮะให้เขาออกตังค์ด้วย
อืม
นะครับก็คือออกตังค์มาสามสิบ
<laughs> ค่ะ
สามสิบล้านนะครับกระทรวงวิทย์ออกสามสิบล้าน
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยพอพอกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเนี่ยก็เป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทนหลักตัวนี้อยู่
ค่ะ
นะครับก็ชวนชวนเขาเข้ามานะฮะ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเรา ในในแง่ของการวิจัยและพัฒนาเนี่ย
ได้ขึ้นมาแล้ว
ถ้าถ้าหากเราไม่ดึงเอกชนเข้ามามันก็จะอยู่บนหิ้งเพราะฉะนั้นณขั้นตอนตรงนี้ก็เลย
อืม
ถึงได้หารือกับทางท่านพยุงศักดิ์นะครับบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเข้ามาร่วมกันเลยตั้งแต่แต่ต้น
ค่ะ
หาคนร่วมมือกันตั้งแต่ต้นเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อพัฒนาแล้วก็เอาไปใช้ได้เลย
อืม
นะครับในระ
คือสี่ฝ่ายร่วมกัน
ครับ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานแล้วก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
นะคะทางสภาอุตสาหกรรมเข้าไปร่วมยังไงบ้างคะ
ก็เราเนี่ยก็เห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะเรามีเป็นประเทศเกษตร ก็ท่านเชื่อไหมว่า พลังงานทางด้านชีวมวลเนี่ยถ้าไปดูคำนวณดูนะอันดับสี่ของโลกนะรองจากถ่านหินแก๊ส
ค่ะ
แล้วก็พวกแก๊สธรรมชาติน้ำมันพวกนี้นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเราเนี่ยมีพืชผลพวกนี้เยอะมากนะเราเป็นพืชประเทศเกษตรที่สำคัญ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีความสูญเสียคือเผาทิ้งบ้างหรือว่าปล่อยทิ้งตามธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ อืม ในแต่ละปีเนี่ยพอเก็บเกี่ยวเสร็จก็เผาซังข้าวทิ้ง
ซึ่งขาดการ ครับ
เผาซังข้าวโพดทิ้งเกิดเป็นควันมลพิษกันไปทั่ว
ถูกต้อง ครับ ครับ ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่เรายังไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่
ค่ะ
งั้นพอเรามีแนวคิดเรื่องของ gasification เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดเอ่อเรียกว่าประโยชน์กับชุมชนนะครับรวบรวมเศษพวกนี้ซึ่งควรจะเป็นของเสียหรือเผาทิ้งไปเปล่าๆเนี่ยนะครับก็มารวมกันทีนี้มันก็ต้องใช้
อืม
เอ่อเรียกว่าเทคโนโลยีนะใช้การที่เข้าไปพัฒนานะครับถ้าเราสามารถทำได้สักชุมชนละสักหนึ่งเมกนะครับเมกะวัตต์เนี่ยนะฮะแล้วก็ทำได้ทั้งปีโดยเปลี่ยน
ค่ะ อืม ค่ะ
multi feed นี่ก็คือหมายว่าใช้พืชได้หลายอย่างใช้ชีวชีวชีวมวลได้หลายประเภทนะมันจะทำให้ทำได้ทั้งปี
เชื้อเพลิงได้หลายประเภท ค่ะ อืม
ทั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์นี่ถ้าเอกชนเนี่ยที่เห็นก็สนใจนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นความคิดที่เริ่มที่ดีมากของทางกระทรวงวิทย์กับการทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วรวมทั้งปภเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นการร่วมมือกันที่ดีมากนะครับว่าเราเข้าไปดูว่าเทคโนโลยีเป็นยังไงแล้วเอามาใช้ในทางปฏิบัตินะครับแล้วก็จะมีการสานต่อยอดนะครับ
อืม
แล้วก็พัฒนาถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราสามารถกระจายไปได้ หลายไหนหลายส่วนของประเทศเนี่ยนะครับ
อื
ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะฮะแล้วก็เราเองจะลดการพึ่งพาเท่าที่สำรวจดูเนี่ยเราอาจจะทำได้ถึง
ม
สามพัน เมกะวัตต์นะฮะ
โอ้
นะครับทั้งประเทศเนี่ยนะฮะนะครับในเบื้องต้นครับ
กระจายไปทั่วประเทศ อืม
แล้วก็ก็อันนี้ก็จะทำให้ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยสามารถที่จะมี พึ่งพาตัวเองได้นะเพราะว่าจะมีการทำไฟฟ้าหนึ่งเมกะวัตต์คนก็จะสามารถมีงานทำแล้วก็
ค่ะ อืม
สามารถที่จะ แทนที่จะไปทำให้มันเสียหายนะก็บางทีเราเห็นเผาเป็นควันเป็นเขม่าเป็นอะไรเงี้ยก็เกิดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าวันนี้เนี่ยถ้าบอกว่าภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรมสนใจไหม คำตอบก็คือสนใจอยู่แล้ว
โอ้เท่าที่คุยดูนะมีผู้สนใจหลายรายมากนะฮะนะครับแต่ว่าก็คงต้องคัดเลือกนะฮะ
อืม ค่ะ
ทางสภานี้ก็รับหน้าที่ว่าต้องไปดูคัดเลือกวางกฎเกณฑ์
อา ค่ะ
ให้เกิดความเป็นธรรมนะแล้วก็สามารถที่จะมาพัฒนา
อืม
แล้วคนที่ยังมาเข้ามาร่วมเนี่ยคงต้องมีจิตอาสาส่วนหนึ่งด้วยนะครับว่าทำเนี่ยเพื่อประโยชน์ของสังคมนะฮะ
ค่ะ ค่ะหลักเกณฑ์ต่างๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันนะคะ ขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับคำว่าระบบ
ได้
gasification แบบ Multi Feedstock กันนิดนึง gasification เนี่ยท่านปลัดคะ คนในวงการวิศวกรรมอาจจะรู้จัก แต่ชาวบ้านทั่วไปอาจจะงงๆ gasification มันเป็นยังไงคะ
ก็คืออธิบายง่ายๆนะครับก็คือว่ามันจะมีที่สำหรับ ฟีดหรือว่าโซไอใส่ใส่เชื้อเพลิงเข้าไป
ค่ะ
นะครับพอใส่เชื้อเพลิงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของเข้าไปเผา
อืม
นะเข้าไปเผาในในเตาเผา
ค่ะ
ซึ่งเตาเผาขณะนี้ก็พยายามทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นไปถึงประมาณแปด เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยนะครับนะ
อืม
ซึ่งองศาซึ่งตรงนี้มันจะมันจะสูงมาก
ค่ะ
นะครับมันจะทำให้เป็นการจะสามารถที่จะเข้าไปเผา แล้วก็อัดเข้าไปนะครับ
แล้วก็จะได้แก๊สออกมา
นะในแก๊สออกมาแล้วก็เอาไปใช้เอาไปใช้ในเครื่องเครื่องปั่นไฟฟ้า
อืม ค่ะอย่างนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยคือตัวอย่างของโรงไฟฟ้าแบบชีวมวลขนาดเล็กนะคะที่เห็นในภาพตอนนี้เนี่ยพอได้แก๊สเสร็จแล้วเอาแก๊สไปทำอะไรต่อคะ
ครับใช่ครับ เอาแก๊สเข้าไปเข้าไปเผาในเอ่อเข้าไปปั่นปั่นไฟนะครับใช้
ใน generator
ในก๊าซนะฮะในเครื่อง
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะใช่ครับ
อืมค่ะ
นั่นนะ
อันนี้คือว่าเป็นการเผาไหม้ที่สมบูรณ์
ครับมันจะทำให้พวกควันพวกเขม่าเนี่ยน้อยลง นะครับหรือไม่มีเลยนะครับซึ่งจะจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้ทุกวันนี้มีระบบ gasification ที่เกิดขึ้นจริงๆมีโรงไฟฟ้าที่ใช้ระบบ gasification จริงๆเกิดขึ้นหรือยังคะ
อ๋อมีมีมีแล้วครับแต่ว่ายังเป็นลักษณะของเป็นเอ่อเป็นเชื้อเพลิงเชิงเดียวอยู่
ก็คือเชื้อเพลิงประเภทเดียว
นะครับ อาจจะแกลบ
ก็แกลบอย่างเดียว
นะครับ อาจจะแกลบอย่างเดียวหรือว่าเป็นพวกสังกะโพดกับสังกะโพดอย่างเดียวนะครับแต่คราวนี้ที่เราจะคิดก็คือว่ามันต้อง
อืม
เป็นลักษณะ
มัลติ
ใช้ได้หลายอย่างแม้แต่เศษไม้ที่เราตัดกิ่งมะม่วงที่ตัดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็มาเอาเอามาเอามาใช้ได้แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันอาจจะมันจะต้องมีการปรับเครื่อง
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
มีการปรับจูนเครื่องซึ่งตรงนี้ฮะจะเป็นเทคโนโลยีซึ่งจะต้องมีการคิดค้นขึ้นมา
อื
ในการที่จะเอามาเอามาใช้
ม ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะจะเกิดขึ้นได้จริงๆหรือเปล่ากับการผลักดันของสี่หน่วยงานหลักๆนะคะที่มาร่วมกันผลักดันให้เกิดโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาดเล็กนะคะในชุมชนต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกับทั้งสองท่านต่อค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
วันนี้ปลูกข้าวแสนจะเปรมปรีเงินสดไม่ต้องมีรูดบัตรได้ รูดได้รูดก่อนมาสินเชื่อธกสรูดได้ ซื้อยาปราบศัตรูพืช ซื้อปุ๋ยซื้อปุ๋ย ซื้อพันธุ์ข้าวรูดไปรูดช้า ก็รูดได้ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงก็รูดได้ทำบัตรฟรีอย่ารีรอที่ธกสทำได้ทำได้อย่าช้า
เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียดประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ
แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
วันนี้ปลูกข้าวแสนจะเปรมปรีเงินสดไม่ต้องมีรูดบัตรได้ รูดได้รูดก่อนมาสินเชื่อเกษตรกรธกสรูดได้ ซื้อยาปราบศัตรูพืช ซื้อปุ๋ยซื้อปุ๋ย ซื้อพันธุ์ข้าวรูดไปรูดช้า ก็รูดได้ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงก็รูด ได้ทำบัตรฟรีอย่ารีรอ ที่ธกสทำได้ทำได้อย่าช้าดี
เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเราคุยกันถึงการผลักดันให้เกิดโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาด หนึ่ง เมกะวัตต์นะคะกระจายอยู่ทั่วประเทศเอางานวิจัยนะคะลงสู่ชุมชนนะคะเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่าเรากลับมาคุยกับท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและท่านประธานสภาอุตสาหกรรมกันต่อนะคะท่านปลัดคะในโครงการครั้งนี้เนี่ยใช้งบประมาณมากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อรวมประมาณเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็คือประมาณร้อย ร้อยสามสิบเจ็ดล้าน
ค่ะ
ในหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านนี้ก็จะมีทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเราออกให้สามสิบล้านนะครับโดยใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางกฟผ.นะฮะเอามาให้สามสิบล้านนะครับสำหรับเป็นงบในเรื่องของเอ่ออย่างกระทรวงวิทย์ก็ทำในเรื่องก็เป็นเรื่องของการที่จะร่วมร่วมงานวิจัยนะครับเรื่องหารูปหาต้นแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับและขณะเดียวกันก็ จ้างนะครับจ้าง third party นะฮะเข้ามาที่จะเข้ามาประเมินประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ
ค่ะ อืม
อีกของกฟผ.เองก็จะเข้ามาในเรื่องของการออกแบบการออกแบบแล้วก็การเข้ามาวิจัยในเรื่องของตัวตัวเครื่อง
ค่ะ
นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นของภาคเอกชนที่จะต้องมีการ ชักจูงนะครับหรือว่าที่จะชักชวนให้เกิดผู้ที่จะเข้ามาร่วม
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้สามารถ เดินงานต่อไปนะฮะ
ค่ะท่านปลัดครับปกติแล้วทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยเขาใช้เชื้อเพลิงประเภทไหนก็ใช้ไปประเภทเดียวแต่ว่าขณะเดียวกันเชื้อเพลิงแต่ละประเภทประเภทเนี่ยชีวมวลแต่ละประเภทมันก็มีความร้อนไม่เท่ากันไม่ว่าจะเป็นกะลาเป็นฟางข้าวเป็นซังข้าวโพดการให้ความร้อนก็แตกต่างกันการออกแบบเครื่องจักรเครื่องกลตรงนี้เนี่ยมันมันมีความเป็นไปได้แค่ไหนมันมีความยากง่ายยังไงคะ
ใช่ครับ ตรงนี้ตรงนี้อย่างอย่างที่เราทราบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสมมติว่ากรณีที่พวกเชื้อเพลิงที่ให้ให้ความร้อน สูงสูงนะฮะให้ความร้อนสูงพวกนี้มันจะเผาง่าย
ค่ะ
นะฮะควันออกมามันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าพอถึงเวลามันจะมีพวกเชื้อเพลิงที่มันที่มีค่าความร้อนต่ำๆพวกนี้เนี่ยหรือมีความชื้น
ที่มันว่าไฟไวๆ
หรือมีมีความชื้นสูงๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของ
ค่ะ
ไอตัวก๊าซที่ปล่อยออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับการจูนเครื่องหรือการเลือกรูปแบบของเครื่องอันนี้กลายเป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องสำคัญซึ่งจะต้องมีการวิจัยในการมีการที่จะหาเครื่องที่เหมาะสม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่เหมาะแค่ว่าเออแค่แค่ว่าตัวการศึกษาแค่ตัวเครื่องอย่างเดียวอย่างที่เราทราบแบบว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับอย่างภาคใต้ก็จะมีพืชพืชผลอย่างหนึ่งนะฮะ
เชื้อเพลิงประเภทหนึ่ง ค่ะ
อย่างกรณีอีสานก็จะมีเชื้อเพลิงอีกแบบหนึ่งอย่างเหนือก็จะมีอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นในแต่ละพื้นที่เนี่ย
อืม
ในปีปี ห้าสิบห้าเนี่ยเราก็ได้งบประมาณมานะครับเพื่อที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของว่า พื้นที่ตรงไหนมีรูปมี เหมาะสำหรับไอ้ เครื่องไอ้ไฟฟ้านี่อย่างไรนะครับประเภทไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนั้นเนี่ยเราได้งบประมาณมา
ประเภทไหน อืม ค่ะ
ยี่สิบ ล้าน
ค่ะ
ที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความเหมาะสมของตัว รูปแบบของโรงไฟฟ้าที่จะขนาดเล็กขนาดพวกนี้เนี่ยอยู่ในในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมาผสมกัน
ค่ะ ค่ะ คือ ค่ะในแง่ของการศึกษาการวิจัยการผลิตเครื่องขึ้นมาตรงนี้จะเป็นหน้าที่หลักของกระทรวงวิทยาศาสตร์
ครับ
และทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมกันซึ่งการไฟฟ้าเองก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะนี่คือส่วนภาครัฐที่ร่วมกันพอมาถึงภาคเอกชนภาคเอกชนจะเข้ามามีส่วนทำให้เกิดความเป็นจริงในการตั้งโรงไฟฟ้าขึ้นมาได้อย่างไรบ้าง
ใช่ครับ
อ๋อก่อนอื่นเราก็คงต้องหาคนสนใจก่อนนะฮะ
ค่ะ
<coughs> คนที่จะเข้ามาร่วมในการที่ทางเราก็จะไปคัดเลือกนะเอาคนที่เหมาะสมนะ
ค่ะ
แล้วก็มี การที่จะพัฒนาต่อเนื่องได้เข้ามาแล้วก็จัดการก่อสร้างนะครับตามเทคโนโลยีที่ที่ได้หารือกันหรือได้ได้ศึกษากันนี่นะครับแล้วก็ดำเนินการในการดำเนินการให้มันเป็นจริงนะครับ <coughs> แล้วก็นำเงินการเรียกว่าศึกษาติดตามประเมินผลนะครับออกแบบต่างๆพวกนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
เพื่อให้การทำเนี่ย สามารถที่จะขยายวงออกไปได้นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องมีการ มียังมีอีกหลายหลายอย่างที่เราต้องทำในเชิงปฏิบัตินะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นเชื้อเพลิงแบบไหนมาเป็นยังไงต้องใช้มากน้อยแค่ไหนต้องปรับจูนเครื่องยังไงต้องมีสูตรยังไงอะไรต่างๆพวกนี้ก็คงต้องต้องในทางปฏิบัติเนี่ยทำแล้วก็
อืม ค่ะ
เนื่องจากไปอยู่ในชุมชนเนี่ยก็ต้องทำให้มันง่ายด้วยนะฮะ
ค่ะให้ชาวบ้านใช้เป็น
ถ้ามันยาก <laughs> ใช่ถ้า
ฮะใช่
เออใช่ไหม
มันยากถ้ามันยากก็อาจจะเดินเครื่องเดินเดินดับดับติดติดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะอันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงวิทย์กับทางกฟผ.แหละที่ต้องทำให้เครื่องเดินได้แล้วก็ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้ง่าย
นะครับ ครับ
ต้องมีคู่มือครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ส่งต่อไปที่เอกชน
ฮะครับ
ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้การดำเนินงานเนี่ยเราก็คงอยากจะให้มีคณะกรรมการร่วมนะฮะ
อืม
เพราะว่าพอมีคณะกรรมการร่วมเนี่ยการทำงานก็จะได้เป็นทีมเดียวกันนะฮะ
อืม
ก็ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ จะเรียกว่าให้ข้อมูลทำการวิจัยยังไง ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยจะมีความรู้เรื่องเทคนิคเทคโนโลยีทางด้านของพอพอก็มีการต่อยอด
ค่ะ
นะศึกษาเทคโนโลยีต่างๆทางผู้ประกอบการสภาอุตสาหกรรมก็ จะในเชิงปฏิบัตินะเชิงในการทำ
เอาลงไปทำให้เกิดจริง
ทำให้จริงแล้วก็มีการลงทุนร่วมด้วยนะฮะเมื่อกี้โครงการทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านเนี่ยก็เอกชนก็ประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะครับในการทำอย่างเงี้ยก็เป็นอันที่
อืม ค่ะ อื ม
เล็งเห็นว่าคนที่จะมาร่วมเนี่ยก็ต้องมองเห็นประโยชน์ของส่วนรวมนะในเบื้องต้นก่อนนะฮะ
ค่ะ
ในช่วงที่การพัฒนาเนี่ยมันก็ต้องมีความล้มลุกคลุกคลานบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
เท่าที่เราดูเนี่ยความสำเร็จมันเยอะนะฮะ
ค่ะ มันถือว่าเป็นงานวิจัยของคนไทย
ถูกต้องเลยครับครับ
งานวิจัยของคนไทยที่จะลงไปสู่ชุมชนนะคะ
ใช่
ท่านปลัดคะสิ่งที่คาดว่าจะได้รับจากการผลักดันในโครงการนี้คืออะไรคะ
เราคาดว่าถ้าหากเราสามารถที่จะร่วมมือกันได้ และออกมาเป็นผลสำเร็จนะฮะแล้วก็เอาส่งเสริมให้กับเอกชนนะครับหรือประชาชนในพื้นที่เนี่ยในท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปเข้าไปลงทุนนะครับแล้วก็ดูแลสร้างพวกโรงไฟฟ้าขนาดเมกะวัตต์หนึ่งเนี่ยนะครับ เอ่อถ้ารวมเป็นเป็นไปตามที่คาดเนี่ยคือประมาณสัก สามพัน เมกะวัตต์คือสามพัน
อืม
แห่ง
ค่ะ
นะฮะใน สามพัน แห่งอันนี้เนี่ยนะครับก็คือเท่ากับเรามีโรงไฟฟ้าเอ่อเท่ากับโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่ประมาณสี่โรง
อื
ตัวหนึ่งมันประมาณเก้าแปดร้อย
ม ค่ะคือเท่ากับว่าจะช่วยลดปริมาณการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆได้
นะฮะ ครับใช่ครับ
แต่ใช้วิธีกระจายโรงไฟฟ้าไปยังชุมชนต่างๆ
นะฮะ
แล้วก็ให้เจ้าของในชุมชนนั้นน่ะมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ
บริหารจัดการ
อื
นะครับซึ่งเขาจะ
ม
ก็จะเป็นการไปสร้างรายได้ในชุมชนด้วย
ค่ะ
นะครับหมายความอย่างตั้งแต่พวกเก็บเก็บเศษไม้เก็บอะไรต่างๆเก็บเศษไม้เก็บเศษวัสดุมาแล้วก็มา มาส่งมาให้โรงไฟฟ้าจะเป็นรูปแบบการขายหรือรูปแบบการเป็นสมาชิกอะไรก็อันนั้นก็เป็นรูปแบบที่จะต้องมาดูกัน
ค่ะ อืม ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของแต่ละที่แต่ที่แน่ก็คือว่าแทนที่จะเอาเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเนี่ยไปเผาทิ้ง
ใช่ครับใช่ตรงนั้น
กลับมาเข้าโรงไฟฟ้าเข้าระบบ gasification แบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แล้วก็ได้ไฟฟ้าใช้ในชุมชนด้วย
ครับใช่ครับผมเคยลองคำนวณคำนวณดูนะครับ โรงไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นโรง โรงไฟฟ้าที่ใช้ชีวมวลตรงนี้ตัวนี้นะครับจะใช้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบตันต่อวัน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราใช้เป็นการผลิตไฟฟ้าโดยใช้น้ำมันเตา นะครับหรือน้ำมันดีเซลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หกพัน ลิตรหรือประมาณเกือบเกือบ สองแสน บาทต่อวัน
อืม
นะครับ
เราก็ช่วยลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ
น้ำมัน ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ใช้เศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนั้นกลับเข้ามาสู่โรงไฟฟ้าแทน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ฟังดูแล้วฟังดูดีนะ
ครับ
ฟังดูดีนะท่านผู้ชมก็คิดว่าคงจะดูดีแต่ถามว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆได้หรือเปล่า
ฮะ เราคาดว่าประมาณสักเอ่อภายในไม่เกินไม่เกินสองปี
อืม
นะครับก็ประมาณสักจริงๆมันมีมันพอจะเห็นเห็นรูปแบบอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันจะต้องทดลองให้ชัดเจนเพราะว่าเราจะต้องเอาอันเนี้ยไปเผยแพร่ให้กับเอกชน
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้กับประชาชนสุดท้ายเนี่ยคือว่าท้องถิ่นต้องบริหารจัดการได้
อืมค่ะแต่วันนี้ถือว่าเริ่มนับหนึ่งแล้วเริ่มนับหนึ่งที่มีการเซ็น
ใช่ครับ
เอ็ม โอ ยู ร่วมกันของสี่ฝ่ายแล้วทั้งภาครัฐและภาคเอกชนก็คือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมเองคิดว่าเกิดได้จริงๆไหมคะ
เออคิดว่าเกิดได้ดีนะฮะ <coughs> เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าเราเองพยายามที่จะทำเรื่องอุตสาหกรรมเกษตร
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีการทำพื้นที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะมีเศษพวกนี้อยู่เยอะนะฮะก็สามารถที่เราก็ลองวางแผนกันว่าจะทำ
อืม
ให้อยู่พอเพียงกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีไฟฟ้าชุมชนด้วยนะ
อืม
เพิ่มเรื่องของผลผลิตด้วยนะเราใช้เครื่องจักรกลการเกษตรเนี่ยเข้ามาช่วย
ค่ะ
เราก็จะมีขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วก็มีคุณภาพของเกษตรที่ดีนะพืชผลเกษตรที่ดีแล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะมีวัตถุดิบ
ค่ะ
ในการที่จะทำเรื่องไฟฟ้านี้ได้ตลอดทั้งปีนะฮะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ
อื มค่ะ ค่ะ
ที่ให้มีทำได้ตลอดทั้งปีมาจากเชื้อเพลิงที่หลากหลาย
ค่ะ
ชีวมวลที่หลากหลายนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยนั่นหมายความว่าภายใน สอง ปีข้างหน้าก็จะมีโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาด หนึ่ง เมกะวัตต์นะคะ ที่กระจายไปยังชุมชนต่างๆทั่วประเทศโดยที่มีภาคธุรกิจ แล้วก็มีชุมชนนั้นๆมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ แล้วก็มีรายได้ที่เกิดขึ้นในชุมชน มีไฟฟ้าใช้ในชุมชนกระจายอยู่ทั่วประเทศ ที่สำคัญคือลดการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆ ลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่จุดประกายไอเดีย แล้วก็ทำให้มีความหวังว่าจะมีแหล่งพลังงานใหม่ๆกระจายไปทั่วประเทศ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของถอดสลักข่าวแล้วนะคะ ท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยลาไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ